สวัสดีครับ boonchoo ห้า pha tour วันนี้ จะมาดูน้ำซับบ้านคะนานะครับ น้ำซับที่มาจากธรรมชาตินะครับ ไหลมาจากธรรมชาติ นี่ครับ น้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติ น้ำที่ดื่มกิน นี่ครับ น้ำไหลทั้งปีครับ โอ้มีปลาด้วย สวย
น้ำไม่น้ำที่ไม่มีวันแห้ง
อ๋อ น้ำนี่ไหลทั้งปีครับ
ไหลตลอด
บ้านบ้านคะนาตำบลอะไรครับ
ตำบลตำบลตะตุ้มนะ
ตำบลตาตุมใช่ไหมครับอ่าตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ น้ำ น้ำซับไหลตลอดทั้งปีครับ น้ำฟรี นี่ครับ ชาวบ้านมาตักกินได้เลยครับน้ำ น้ำจากธรรมชาตินะครับ น้ำซับไหลทั้งปี มาจากเขาธรรมชาติครับ
เราต้องการให้การ
นี่ครับน้ำไหลออกมาเรื่อยครับโอ้ น้ำผุดมาจากใต้ดินนะครับ กินได้ครับน้ำสะอาด นี่ครับน้ำจากภูเขาครับ ยอดเลย ชาวบ้านมาตักกินได้สบายเลย นี่ครับน้ำที่ไม่เคยแห้งครับลำธารนี่ก็ไม่แห้งครับ ธารนี่ไหลมาจากภูเขานะครับ
ตรงนี้ก็พุดขึ้นมาแล้วนะนี่แต่นั่นเขาทำเขาทำแตะกอนนะมั้ง ทางขึ้น
อ๋อน้ำนี่ก็ไหลตลอดทั้งปีเหมือนกันครับ มาจากเขานี่โอ้ไหล ขนาดหน้าร้อนนะครับ นี่ น้ำ ไหลเย็นเลย นี่น้ำไหลทั้งปีครับ น้ำไหลลงมาจากภูเขานะครับ น้ำซับบ้านคะนา ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ ครับผม ก็เพิ่งเคยเจอนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ ฝาก
ติดตามด้วยนะครับ
มี ที่ขายน้ำนะครับ อันนี้คือปั๊มนะครับ ปั๊มดูดขึ้นมา ตรงนี้ ปั๊มดูดน้ำต่อท่อขึ้นมานะครับ ต่อท่อแล้วก็ใครถ้ารถมารับก็ มาเอาตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอามารับจอดรถแล้วก็ น้ำก็ไหลลงนี่เลย นี่ นี่นะครับ
ที่มาเอาธรรมดาก็ลงเอาฟรีเลยข้างล่าง
ก็ ถ้าข้างล่างก็มาตักเอาฟรีได้เลยครับชาวบ้านมาตักน้ำกินได้สบายเลย นี่ครับ ไหลทั้งวันนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ น้ำซับ จาก
ตักเอางอน้ำได้เต็มที่
เขานี่ครับโอ้น้ำที่
ชาวบ้าน มีการใช้จ่าย
ธรรมชาติเลย ดีมากเลยครับ